ลำดับต่อจากนี้ไป จะได้เทศนาในอนมัตตกะสังยุตหนึ่ง อันมีมาในสังยุตตนิกายสืบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมสุตังเอกังสมายังพระคาวาสวัตถิยังวิหารติเจตวาเน อานาถาปินติกาสะอาลาเมติ โส ตุจานาสาปุริสาตังหลายตุกเผ่าผู้ยิ่งใจจุงตัง กายและใจฟังธรรมเทศนาดวงนี้เดเตอ ก็จักได้ภาลาบุญแก่ธรรมวะมายาก็จักเป็นปัจจัยฮือแก่กาก้อยน้อมนาดาฟังแต่ดีลี ตามบาทกาถาบาดีว่าเอวเมสุตังดังนี้เป็นต้นอันผู้ข้าชื่อว่าอานนตาหากได้สดับรับฟังมาแต่ข้าอูบแก้วกล่าวคือว่าปากแห่งพระพุทธเจ้าดังนี้ ยังมีกาลาคามหนึ่งพระพุทธเจ้าสถิตสำราญอยู่ใน เจตวันนาอารามหาวิหารอันเป็นอารามแห่งนายอาณาถาปินติมหาเศรษฐีในเขตนา นครสาวัตถีเมืองใหญ่มีบุกาลาผู้เอาใจใส่ปฏิปทา ก็ในกาลนั้นนาสัทธาสาปัญญูตนผ่านแผ้วก็ได้ตัดเรียกแล้วเจ้าผีคูต่างหลายมวลมากมาพร้อมเพียงกันแล้ว หากนั่งอยู่สันนีดีนั้นแลพระมุนีตนผ่านเฝ้าก็เข้านั่งอาสนะแล้ว ไขโอวาทเจียนจาวาดูลาภิกขุต่างหลายกะนะนา มวลมากตั้งใจแล้วหากได้ฟังการว่าพระพุทธังกล่าวเท่านั้นแล้วลวดลวดตูมาหิอยู่บ่ปากยามนั้นแลภิกขุตนฉลาดโวหารจึงนมัสการใส่เก้า ขออาราธนาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมฮือหายความเสี่ยงสงสังกา ว่าอ่านแล้วยามนั้นแลพระพุทธาซึ่งจันเทศนาธรรมเป็นคาถาว่าอามาโคยัง ภิกขเวสังสาโลบุภาโกติปัญญายติดังนี้แล้วภิกขเวดูลาภิกขุต่างหลายก็สังกาลาวัตตาอันนี้นาสุขนี้เป็นเมืองตนอันบุกกาลาผู้สืบสาวหาตนไปบ่ได้แลในเมื่อหมู่สัตว์ต่างหลายยังมีอวิชชากำบังห่อหุ้มไว้ มีตัณหาเป็นปัจจัยก็ฮือได้เกิดเตียวตวนเตียวไปมาอยู่ใจใจดังอานเบียงตนเบียงปลายแห่งสังขารวัฏ นั้นก็บ่ปรากฏแจ้งได้แต่จาแลภิกขเวดูลาภิกขุต่างหลายอุปมาเหมือนดังบุกาลาผู้หนึ่งไปตัดเอาหญ้าไม้และกิ่งไม้และใบไม้และป่าไปสุ่มไปสุ่มตกกันแล้วเอามากองก่อการได้ไว้ที่เดียวกันการว่าแล้วเอามาตามมาบดฮือเป็นผงละเอียดอ่อนแล้วเอามาเป็นก้อน ก้อนหนึ่งใหญ่สี่หนึ่งสี่นิ้วสี่นิ้วมือควางและอุปมาว่าก้อนหนึ่งปานกลางและ เป็นแม่ของป่าของป่าไปตามลำดับลำดับแห่งแม่นว่าแม่ดาแลป่าป่าของบุกาลาผู้นั้นเป็นจำนวนที่เขากาตามโห กำหนดบ่ได้แลจะนับจะจัดก็เบียจะเสียง ส่วนว่าก่อนแห่งยาใบไม้กิ่งไม้นายสุ่มจุ่มตุ้ยตัว ตัวบ่อนี้แลก็จะเสียงไปเสียก่อนแลอุปมาข้อนี้สันใดแลเพราะเหตุว่าสังขารวัฏนี้มีที่สุดเป็นเบียงต้น บุกาลาสืบสาวหากผู้อยู่ก็บ่ได้เมื่อโมสัตต่างหลายยังมีอวิชชาเป็นกำบังห่อหุ้มและมีตัณหา เป็นเครื่องประกอบฮือเกิดตัวเตียวไปมาอยู่ใจใจสานีเบื้องต้นและที่สุดแห่งสังขารวัฏนั้นยอมปรากฏแก่สัตว์ตั้งหลาย ที่ได้ประสบกับความทุกข์และได้ประสบกับความเดือดร้อนและประสบกับตัว กับวินาศฉิบหายโดยภัยยาวิบัติเพราะเหตุว่าว่าเพราะเหตุเพราะกุมมูลาและฟัง ฟังโซ ฟังศพของตนเองไว้มากเมื่อนานแต่นักหนาเหตุนี้แลสัตว์ต่างหลายก็ควรเบียหน่ายคลายเสียยังความกำหนัดฮือหลุดพ้นไปในสังขารธรรมตั้งมวลแต่ดีลี ก็เสียงใจความนี้แลอาธาอาธาธาสู่ตวนตีหนึ่งก่อนและนาลำดับที่นี้จากใดเทศนาในพระสูตรที่สองตามดังพระบาลีว่า สายยะถาปีภิกขเวปุริโสดังนี้เป็นต้นวดูลาภิกขุตั้งหลายอุปมาดังว่า มีบุคคลาผู้หนึ่งไปเอาดินในมหาปฐวีอันใหญ่ อันใหญ่หมดนี้มาเป็นก้อนและก้อนหนึ่งเต้าหน่วยลูกหมากตาล แล้วเอามารวมกันกองไว้ในที่แห่งเดียวกันอุปมาก้อนนี้เป็นปอ เป็นพ่อของก้อน ก้อนนี้แลเป็นผู้ของก้อนนี้โดยลำดับขับขึ้นไปขึ้นจนถึงของพ่อของ พ่อของปู่ของบุคคลาผู้นั้นก็เป็นจำนวนที่กระทำกำหนดยังเสียงไป ส่วนว่าก้อนดินเหล่านั้นก็เสียงไปเสียก่อนและอันนี้แลมีเหตุสันใดก็เพื่อว่าเหตุสังขารวัฏนี้มีที่สุดเป็นเบื้องต้น อ่านว่าบุคคลาผู้สาวหาฝูงตีหารู้บ่ได้และในเมื่อเหล่าสัตว์ตั้งหลาย มีอวิชชาเป็นเครื่องขอบบังห่อหุ้มไว้และมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบให้เกิดทวนเตียวไปมาในวัฏสงสารใจใจสนีเบื้องต้น และเป็นที่สุดแห่งสังขารวัฏอันนั้นยอมปรากฏแจ้งแก่สัตว์ตั้งหลายอันใดประสบกับทุกข์ประสบกับความเดือดร้อน ได้ประสบกับความวินาศฉิบหายโดยภัยต่างๆเพราะว่า กลุ่มลุ่มลาฝังศพตัวเองไว้เมื่อนานมากแต่นักหนานั้นแลสานีสัตว์ตั้งหลายก็ควรเบียหน่ายคลายความกำหนัดฮือหลุดพ้นในสังขารธรรมตั้งมวลแต่แล ก็เสียงเนื้อความในพระสูตรอัฏฐถาสูตรบทที่สองก่อนนี้แหละนาลำดับที่นี้จักได้เทศนา ในใจความบทสูตรที่สองต่อไปตามบาลีวากตา กตามัชฌายาภิกขเวดังนี้เป็นต้นว่าดูลาภิกขุต่างหลายอันว่าตานต่างหลายย่อมเข้าใจความอันนี้เป็นดังลือจาคือว่าน้ำตาที่ไหลหลั่งออกมา ของสัตว์ตั้งหลายผู้ยังทวนเตียวไปมาในวัฏสงสารใจใจว่าได้ ได้เวทนาร้องไห้อยู่ไปมาเพื่อว่าได้ประสบพบกับสิ่งที่บ่เปิงใจ ได้พัดภาคจากสิ่งที่เปิงใจในกาลอันนานมากนักหนาสนีอันว่ามหาสมุทรตั้งสี่อันใดนากล่าวกันนั้นจายามนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลาย ก็ย่อมือไหวว่าพันเตคาเดสัพปัญญูพระพุทธเจ้าผู้ข้าก็รู้เปิงธรรมสัพปัญญูพระพุทธเจ้าเทศนามาแล้ว น้ำตาตีไหลหลั่งออกมาแห่งสัตว์ต่างหลายอันทวนเตียวไปมาในวัฏสงสารนี้แลนักกว่าน้ำในมหาสมุทรสีแต่ดีลียามนั้นนาพระพุทธเจ้า ก็เทศนาวาภิกขเวดูลาภิกขุต่างได้ดีแลในเมื่อตานต่างหลายได้รู้ถึงธรรมะ ธรรมที่พาตาถากตาได้เทศนามาสนีเป็นการอันดีแต่แลอันว่าน้ำตาไหลหลั่งออกมาแห่งสัตว์ต่างหลาย ที่ทวนเตียวไปมาในวัฏฏะสงสารนักกว่าน้ำในมหาสมุทรสี่เหล่านั้นและสัตว์ทั้งหลายได้ประสบมรณกรรม อันตายของพ่อได้ไหลประสบมรณกรรมอันตายของแม่ประสบมรณกรรมอันตายของพี่น้องญาติกา อันได้ประสบมรณกรรมอันตายของพี่สาวและน้องสาวอันได้ประสบมรณกรรมอันตายของลูกหญิงลูกชาย ได้ประสบการณ์อันเสื่อมเสียญาติกาวงศาพี่น้องได้ประสบกับความสูญเสียโภคสมบัติ ได้ประสบกับความชิบหายพยาต่างหลายคือเปียทีโลกามาแล้วโดยกาลอานานั้นแลน้ำตาที่ไหลหลั่งออกมาแห่งสัตว์ทั้งหลาย อันได้ประสบมรณกรรมปากันตาการปายของพี่น้องและแม่เป็นต้นและได้ เวทนาร้องลำไห้ไปมาอยู่เพื่อว่าประสบการณ์กับสิ่งอันเปิงใจได้พัดพากจากสิ่งที่รักและเปิงใจนั้นแล เป็นอันนักกว่าน้ำในมหาสมุทรสี่ข้อนี้ก็เพื่อเหตุว่าอันใดเพื่อว่าสังขารวัฏนี้นอเป็นที่สุดและเบื้องต้น ที่บุกาลาผู้สืบสาวหาบ่รู้แจ้งแลในเมื่อสัตว์ทั้งหลายยังมีอวิชชากำบังห่อหุ้มมีตัณหาเป็นเครื่องครอบงำเป็นที่ทวนเตียวไปมาในสังสารวัฏนี้อยู่ใจใจเบื้องต้นที่นี้และที่สุดแห่งสังขารวัฏนี้ยอมปรากฏแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลาย อันได้ประสบพบกับความทุกข์ใจได้ประสบพบความเดือดร้อนได้ประสบพบกับความเสื่อมวินาศชิบหายโดยภัยยะต่างหลายอันใดพ่อคุณลุมลายังฟังยังศพตนเองไว้นานมากนักหนาสนีแต่เรา สัตว์ตั้งหลายก็ควรเบียดนายคลายความกำหนัดควรกวนพระญาญาพยายามกระทำฮือตนหลุดพ้นในสังขารธรรมต่างมวลแต่แลก็เสียงเนื้อความในพระสูติสามเต้านี้ก่อนแลลำดับนี้จะได้เทศนาในพระสูติสี่ต่อไปแถมลาวากถา บาลีว่าเกว่าต่างกินปันธาภิกขเวเป็นต้นว่าดูลาภิกขุตั้งหลายยอมเข้าใจในธรรมอันนี้เป็นดังลือจา อันว่านานะแม่ที่สัตว์ตั้งหลายทวนเตียวไปมาสังสารวัฏโดยการนั้นเมินนักสนีแลได้ดูดกินอยู่แล้ว น้ำในมหาสมุทรสี่อย่างเอามาเทียบจักกันกว่านั้นจายามนั้นแลภิกขุตั้งมวลก็ย่อมือสาใส่เก้าว่าพันเตคาเดสปัญญูพระพุทธเจ้าผู้ข้าตั้งหลาย ก็รู้ว่าน้ำนมแม่อันสัตว์ตั้งหลายทวนเตียวไปมาสังสารวัฏในกาละเมื่อนานนั้นได้กินแล้วนั่นแหละ เป็นอันกว่าน้ำในมหาสมุทรแต่แลตาตาในกาลานั้นพระพุทธเจ้า ก็กล่าวว่าภิกขเวดูลาภิกขุต่างหลายท่านต่างหลายได้รู้แจ้งแล้วว่าอ่านแลน้ำนมของแม่ตีสัตว์ต่างหลาย ได้ดูดกินแล้วนั่นแลเป็นนักนาเป็นนักกว่าน้ำมหาสมุทรต่างสี่อันนั้นมีเหตุสันใด อันว่าสังขารวัฏนี้หนอที่สุดเป็นเบียงตนอันว่าบุคคลาผู้สืบสาวหาโค หาอยู่ก็บ่รู้แจ้งได้แลเตสนาวาสเนก็จบเสียงคาถาสูตรที่สี่ก่อนแลกันหา ตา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 นาตาลังทัดแต่นี้จากใดเตสนาในพระสูตรหาตามวาละบาลีว่าอัทโค อัญญาอัญญาตะโลภิกขเวเยนาภควตาเตเตนุปสังกามีเป็นต้น ในกาละนั้นยังมีเจ้าภิกขุตนหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่อยู่แล้วก็ไว้โดยที่ติดที่เตาหาแห่งแล้ว ก็นั่งที่อานกวนแก่ตนก็มือก็ย่อมือใส่ก้าวไว้ถามพระพุทธเจ้าว่าพันเตภควา ข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าได้รู้แจ้งนักหนาก็กับหนึ่งแล นั่นนาจากเมื่อนานสันใดขอสัพพัญญูพระพุทธเจ้าจุงจักไขฮือแจ้งแก่ผู้ข้าพ้องว่าอัน ในกาลานั้นพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูลาภิกขุก็ลา อ่านว่ากับหนึ่งแลนั้นเมินมาแต่นักหนาก็บ่ใจของกายที่จะกำหนดดับได้ อ่านว่าปีหนึ่งก็มีกำหนดเต้านี้ตลอดร้อยปีตลอดพันปีตลอดแสนปี ก็มีกำหนดเต้านานเต้านี้บ่มีกำหนดนับใดอันว่ากับหนึ่งนั้นนานมากนักหนาแต่ใสหากกำหนดนับบ่ได้บัดนี้กูตถาคตา จากอุปมาเพียบเตรียมมาเอาไว้แลฮือตานหายจากความสงสการ สกาละดังนี้แลฮือมีมีนิกรแล้วนะหนึ่งนาใหญ่ยาวลีตังตังในบ่มีกวงบ่มีพง แตกอาออกเป็นหินใหญ่ใจจ้าสูงได้แปดพันวากว้างได้แปดพันวาการว่าถึงร้อยปีไหนดังอ่านยังมีเทวดาตนหนึ่งนานเอาผ้าติบอ่อนอ่อนละเอียดสุขุมานดังควรไฟเอามากวดเอามากวดแล้วเทียไปเทียที่นี้เป็นและที่นานเมื่ออ่านเมื่อได้หินก้อนนั้นก็คอมลงไปเปียงหน้าเปียงหน้าแผ่นดินดังอ่านแลจึงจักได้ชื่อว่ากับหนึ่งนั้นนา ดูลาภิกขุต่างหลายกับหนึ่งนั้นเมินมานดังอานกุตถาคตาอุปมาเพียเตรียมมานี้แลเหตุดังอานกับอานัง อันหนึ่งนั้นก็นับนับบ่ได้แลร้อยกับปันกับแสนกับก็นับบ่ได้นี้สันใดอันว่าสังขารวัฏนี้ ที่สุดเป็นเบียงตนอันบุคลาผู้สืบสาวก็บุรูแจ้งแต่ดีลี เทศนาตามคาถาบาลีวาติหาจบลงบ่จาใน ในปฐมวรรคแห่งอานามกตา อานามาตกาสังยุตาอันพุทธบริษัทตั้งหลาย ได้ฟังมาโดยดีฮือเกิดปัญญาปารมีแก่กาก้อยกดอดใจฟัง อดใจถ้าฟังผูกนาตัวไปและนานิที่ต่างขียาอันกล่าวเทศนา ยังทำอานามาตกาสั่งหยุดผูกทวนหนึ่งก็บังคมสมเร็จเสด็จ